สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
นู่นมีกวางด้วย
<laughs> มันน่า
จับได้เปล่า หรอ
มา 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 มา
มานี่มานี่
<laughs> มันเดินตาม ใส่ห่างด้วย
อืม
ไม่ พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า นี่นี่ไงกวางน้อย
อ๋อเขามีไอ้นี่ซื้อ
เออ เลี้ยงอาหารกวางปะล่ะ
ถั่วให้กวางกินเหรอ
ใช่ กรัมเท่าไหร่คะป้า เอาสองกรัม อ่ะ อ่ะ
ใช้ทางนี้ก็ได้แม่
นี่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 ป้าบอกมีตรงนี้ นี่หวัดดีเด็กๆ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยน้องน่ารักจัง
น้องดึงยังไง
มันคือ
ค่อยๆให้สิ
เนื้อทราย ป้าบอกให้หักครึ่งก็ได้
อืมมันยาวไปหักครึ่งก็ได้
ไหนไหนมา มาแม่ช่วย
นี่น้องตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง
กินเก่งจังเลย ให้ตัวเล็กทันปะลูกอ้าวตัวเล็กไม่ทัน นี่ไง หักหักหลายๆท่อน
อันเล็กๆมันก็กิน
เอ้า
ตัวเล็กกินยัง
ตัวเล็กกินแล้ว
นี่ตัวเล็ก
หัก มาแม่หัก ตัวนู่นให้แล้วให้แล้วให้แล้ว อุ้ย
มันให้จับปะ
ลองจับดิ อ่ะ
มันกลัวมันมันไม่ให้จับ มันกลัวทำตาเลือกใส่
<laughs> มันรังเกียจพ่อดิ
<laughs> พอจะจับมันมาทำตาเลือกใส่
แม่โยนไปแล้ว นั่นน่ะต้องล่อหลอกมันไอตัวนี้กินเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
นี่กินเอง
แบ่งดิ
อุ้ยฟ้าใส่หัวมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไล่อ่ะ ไปให้น้องเยอะ
อืม
ไป
ไปเดี๋ยวไปดูเสือดีกว่า
เดี๋ยวไปดูเสือกันต่อเมื่อกี้ ที่เราบอกว่ามันคือควางจริงมันคือเนื้อทราย นี่ฝั่งทางขวานี่จะเป็นอะไรเมียแคทเสือขาวอุลังอุตัง ไหน ไหนไหนไหนชี้ให้ดูอะไร
ตัวอะไร
นี่ตรงนี้เป็นเสือโคร่งเบงกอล มันนอนอยู่ใช่ไหม
อืมมันหลับอยู่ข้างในนู่นน่ะมองไม่เห็น มันเรามาตอนที่มันพักกลางวันกันอยู่
คือทุกมันนิสัยมันเหมือนแมวเนาะคือแมวที่บ้านอ่ะมันก็จะแบบกลางวันมันก็จะนอนไงกินอิ่มปุ๊บนอนปั๊บเหมือนกันคือไงอ่ะ
อ่าแล้วก็ใช้ไม้ยื่นเข้าไปค่ะจะให้น้องกินเลยใช่
แต่ อ่ะ อ่ะลูกหลับไป
จับไม้นะคะ
มันคือหนอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะเน้น
เอ้ามันกินหนอนเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะลิงกระรอกกรงนี้แล้วก็ลิงกระรอกกรงนี้ค่ะได้เลย
นี่มีลิง
ใช่ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
นั่นไง
แอลกอฮอล์ด้านนี้นะคะกดได้
อ่ะ
ยื่นเข้าไปให้สุดถุงอะลูกด้านนู้นนะลูกพี่
เข้าเข้าทางไหนคะ มันกำลังหาหาช่อง
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็เอื้อมกินเอง
อ๋อ เขาอ๋อน้องเขาจะยื่นมือมาหยิบเอง
นะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดึงอ่ะ มันโยนทิ้ง
แย่งกันนะ
มันมันแย่งกัน อย่าแย่งกันลูก ทะเลาะกันใหญ่เลย
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
หมดเหรอ
ไม่โยนทิ้ง
เอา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 แล้วมันโยนทิ้ง
มันโยนทิ้งอ่ะมันโกงอ่ะ
อืม มันโกงเขา
อ่ะให้ตัวละ
ตกใจ
นี่นี่เลือด
อืม
ไอตัวนี้ไม่โกงตัวนี้น่ารักค่อยๆกิน
อืม
หมดยัง
เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
ให้ตัวนี้แหละตัวที่ไม่โกงนี่แหละ
อืม
เรามีความรู้สึกว่าลิงมันต้องกินผลไม้เนาะแต่อันนี้มันคือมันกินเป็นหนอน
น่าจะเป็นหนอนนกอะ
เอออ๋อ อันนี้น้องน่ารักมากเลยคือค่อยๆหยิบกินอ่ะ
ไอตัวนั้นโยน
เออตอนนั้นโยนทิ้งหมดเลยโกงคนอื่นเขา
โยนทิ้ง
อ่าอ่าอ่า
เอายังไง หมดยัง
หมดโอ๊ยระวังชน
หมดแล้ว
ยังเหลืออยู่
น้องลูก อ่ะอ่ะ
เอ้ยอ้าวอย่างเงี้ย
หมดแล้ว
มันยังเหลือ
เอาไปคืนค่ะ
อืมไปเอาของไปคืน
ไปวันนี้
อ่ะ
เราโอ้ ไอ
เสือดำนอน
ไอดำ คือเรามาช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายโอ้ยหาวใหญ่เลย อันนี้เป็นเสือดาวอ่ะลองดูน้องเสือดาวน้องเสือดาวแบบหาวหาวหลายรอบแล้ว อันนี้เป็น เสือดาว คือ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะลักษณะนิสัยแบบเหมือนแมวเลยดูดิ นอนตาพริ้มเลย
อืม
สรุปวันนี้เราพามาเที่ยว พามาเที่ยวดู แมวนอน <laughs> แมวยักษ์นอน
อืม ยิ่งต้องไปดูด้านข้างอาจจะเห็นชัด
เออ ใช่ใช่ อันนี้มันลักกี้นี่
อืม
หลับ
อืม
เฮ้ยมีตัวตื่นอยู่นะ
ง่วงเหรอลูก ง่วงเหรอน้ำลายยืดด้วยอ่ะเหมือนลูกอ้าว ไกลมากเลย อย่าแย่เข้าไป คือผ่านมาพอดีไง แล้วก็เห็นว่า ได้ยินเสียงอะไรป่ะ คือน้องนอนกรน อันนี้คือหมีควาย
อ่ะ
หาวอีกแล้ว
อืม
น้องง่วงไม่ต้องให้หรอกลูก เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เขากินอาหารน่ะ เป็นเวลาที่เขาง่วงเนาะ
น้องน้องหิวอยู่น้องน้ำลายไหล
ไม่ได้หิวหาว
น้ำลายไหล
ที่อ๋อนกเงือกหัวแรดอันนี้
เรายังไม่เคยเจอ
เออมันไม่เหมือนที่ชัยนาทไงที่ชัยนาทมันคนละเงือกกัน
แม่ดูมันร้อง
อืม
ทำไมนี่
เฮ้ย มีนี่อีก เต่าเล่นน้ำอยู่นะ
ทำไมมันต้องมาอยู่ด้วยกันเลย โอ้ยเดินตามมาไหมอ่ะ
นี่พ่อมันเดินตามน้อยหน่ามาอ๋อ
เออ
เห็นสีเสื้อไง
เออสีเดียวกัน
ดูดิ
สวัสดีนี่ตาน่ากลัว
อืม
สีตาน่ากลัว น่า
น่า โอ้ย น่ารักจังเลย ดูดิ
อืมกำลังเล่นอยู่
ลูกน้อง
<laughs> โอ้ มอมมากเลย
ถ่ายรูปหน่อย
คือแบบคงร้อนนะเนาะ ลงไปเล่นน้ำแล้วก็มาแทกเล่นอยู่ น่ารักจัง อ่า <laughs> ตกใจพ่อ สีสวยจัง
งงว่าใครเป็นใคร
ร้องเสียงดังมากเลย
สีเดียวกันหมดเลยใครเป็นใคร
<laughs> เหมือนฝาแฝดนะ
ไป
ตอนนี้เราก็เดินจากสุพรรณบุรีมาถึงสวนสัตว์แอฟริกา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง กรงแรกเลยมีอะไร ลาและล่อ ลาและล่อ อุ้ย ทรงผมเท่มากเลยอะ
ม้าม้า
มีผมเท่ด้วย เขามีอาหารให้อยู่แล้ว น้องเท่มาก
ทางนู่น
อันนี้คือม้าลายธรรมดา อ้าว แล้วม้าลายธรรมดากับไม่ธรรมดาต่างกันยังไง ไม่รู้ อันนี้ไม่ได้บอกไว้ว่าต่างกันยังไง แต่บอกว่า ม้าลายธรรมดาจะมีลายขนาดใหญ่สีดำ พาสลับกับลายขาว พบทั่วไปในทวีปแอฟริกา เฮ้ย ไหนน่ะ ระวังสัตว์กัดนะจ๊ะ
หมากัดระวังหมากัด
ม้ากัด
หมากัดนะ
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่
อืม
เฮ้ย นี่กินฟางใหญ่เลย
อืม
<laughs> อุ้ย ว้าย
ยื่นหัวมารอกินนะ
ยืนหัวมารอกิน มาน้อยนาบอกจะให้ อ่ะน้อยนาจะให้ก็ได้อ่ะ
นะคะมาแดงมาลายนะคะ
กำเท่าไหร่คะพี่
มันยี่สิบบาทค่ะ
เดี๋ยวยื่นออกมาดิ
ไม่กล้าให้อะไร
ให้ให้อันยาวๆ คนนู้นคนนู้นมาแล้ว ดูทำปากนี่
ไม่ได้แปรงฟันหรอ
<laughs> เอารออยู่
มันอะไรก็
อืม
ไม่กล้าให้
เอาไหมให้หน่อย
กลัวเหมือนกันฟันใหญ่
มันยืดคอมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันติดกรง
เออ
เออนั่นแหละ
แล้วตัวนู้นไม่กินเหรอ
คือขนตายาวยาว
สังเกตไหมว่าสัตว์ในเนี้ยกินแต่ถั่วฝักยาว
นั่นน่ะสิ
หมดแล้ว
หมดแล
ตัวนั้น้โกรธ
ว
อืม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 
เอ้ากว่าเธอจะมาอ๋อเขากินฟางอยู่ข้างหลังโน่น
อร่อยเคี้ยวงุบงุบเลย
ขนตาล่างยาวมากเลยเห็นปะ
อืมไปดูกรงอื่นต่อ
ไป เราเดินมาถึงกรงยีราฟแล้วน้องอยู่นู่น
นู่น
อันนี้คืออะไรอันนี้คือหมูป่าหมูป่าแม่น้ำแดง ไม่ใช่หมูป่าน้ำแดงนะ หมูป่าแม่น้ำแดง
รอพ่อด้วยพ่อ
ให้อาหารยีราฟเปล่า
อันนั้นน่ะ เธอ ดูสิ ไอ้ อือหือกินเก่งจัง
แลบลิ้นรอเลยอ่ะ
หมดแล้วนะ หมดแล้วจ้า หมดแล้ว
อืม
หมดแล้วกินเก่งจุง กินเก่งจังเลย
กินกล้องเลย
ไม่ใช่คายออกมาให้กล้องนะ
อืม
แล้วก็มีตรงนู้นอีก
จริงๆตัวนู้นก็มี
ไป มีแล้วก็มีแอบอยู่ตรงนู้น อันนี้น้องกินอะไรอ่ะเหมือน ใบมะขามเทศปะ
อืม
เนาะ นู่นนั่นน่ะมีตรงนู้นอีกสองตัว ยืนมองอยู่นะ อ๋อเขาไม่ได้กินเพราะว่าเขาอยู่ไกลไง เขาต้อง
เข้ามาไม่ได้
ใช่มันอยู่คนละกรงกัน
อยู่คนละกรง
เราจะให้ยังไง
เขาต้องแขวนอาหารไว้ให้นะเห็นปะ
อาหารมาแล้ว
อ่ะ
อืมเดี๋ยวนะตัวนู้นมาตัวนู้นมา
อือหือ
มีแต่คนเขาให้ตรงนู้นกันตัวนี้อด
เดินมาหน่อยเธอ อุ้ยดูหน่อย
ไม่ถึงแม่ต้องเดินไปให้แล้วล่ะ
อ่ะมาให้แม่นี่
น่ะน่าสงสาร กำลังรออยู่
ก็เธออ่ะ
เร็ว ตรงนี้พอแล้วตรงนี้
ขอขออีกอันหนึ่งแล้วก็ให้พร้อมกัน
เออให้พร้อมกันเลย
หนึ่งสองสามอื้อน่ะ ไอหมดแล้ว หมดแล้วจ้า
แล้วตอนนั้นไม่ได้กินอะไรเลย
ไป เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เดินมาถึง โซนปลาละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูปลากัน จะไม่ต้องไปซื้อบัตรก่อน จำหน่ายบัตรผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กสิบบาท
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ สรุปคือพี่เขาบอกว่าความสูงเกิน
เขา
ข้อเสียของการตัวสูงเหรอ ฮะ
เขาคิดว่าเป็นผู้ใหญ่เหรอ
เปล่าเขาบอกว่าน้องเสื้อแดงความสูงเกินค่ะ
เหรอ
<laughs> อ่ะถือก่อนไอเด็กความสูงเกิน
อ๋อตอนแรกแม่บอกเด็ก
ใช่ เขาพี่เขาก็เลยบอกว่าความสูงเกินค่ะนี่ไหนนา
อืม
ถ่ายรูปคู่กันเนาะ อ่ะ พ่อถ่ายรูปให้หน่อย อันนี้เราจะเข้า เข้าไปที่อาคารหนึ่ง นี่ทางเข้า เป็นอควาเรียมเหมือนกัน อันนี้มาถึงทางเข้าแล้ว
หมีแพนด้าอยู่ในน้ำ
นี่
นี่ตู้ปลาอันนี้ปลาอะไรแม่
ผมอยากถ่ายรูปอันนี้มีปลากระแหปลาเทโพแล้วก็ปลาตะภาค
เขาไม่ให้เปิดแฟลช
ครับ
งั้นน่ะต้องปิดแฟลชก่อนนะ
นี่เขามีแบบว่า เห็นปะเขาให้สแกนอ่ะ น่าจะมีเสียง เผื่อใครอยากจะสแกนเล่นดู อันนี้มีปลาเทโพสั้นปลาสวาย ปลาสายยู นี่ถึงทางที่จะขึ้นไป อีกชั้นแล้วมันมีหลาย step เหมือนกัน คือเหมือนคนละโลกกับข้างนอกเลยเนาะ อุ้ยน่ารักจัง อันนี้ปลาหมอ ปลาหมอนกแก้วเลิฟ
ดูอ้วน
<laughs>
ไม่สดตัวนี้
เออ อ๋อคือตู้เขาเชื่อมกัน
ใช่
เสือหัด น่ารักเนาะสีขาวโบ้เลย เฮ้ยอันนี้อะไร
นี่ปลาปลากระเป้า
โอ้โหน่ารักจัง น่ารักเนาะปลานิโม่แล้วปลาการ์ตูน เราก็เรียกนีโม่กันซะเคยนะ มีปลาการ์ตูนไอตัวสีส้มๆอ่ะ ส้มๆลายๆขาวๆอันนี้ปลาการ์ตูน กำลังจะไปตู้ปลาใหญ่ อุโมงค์ปลาแห่งแรกของเมืองไทยแต่ระหว่างทางเนี้ยเขามีไข่จระเข้ให้ดูด้วย ไข่อันนี้เป็นไข่ระหว่างการฟักตัว อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่กำลังออกจากไข่แล้ว แล้วก็ อันนี้เปลือกไข่ที่ตัวฟักออกไปแล้ว ถัดไปเป็นที่แบบว่าอายุหนึ่งถึงสามวัน แล้วอันนี้อีกอันนึงคือสามสิบวัน เดี๋ยวกำลังมองอยู่ว่าตัวที่พ่อถ่ายนั่นคือตัวอะไร น่าจะเป็นตัวนี้ตัวปลาไอนาโซ เนี่ยตัวนี้นาโซ อันนั้นหรือเปล่าปลากระเป้าหน้าหมาตัวสีเหลืองน่ะที่โผล่หน้ามาใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
จะออกกล้องตั้งนานแล้ว
อ๋อ
<laughs>
นานาบอกว่ามันจะออกกล้องตั้งนานแล้ว
รอรอ รอเข้ากล้องอยู่
เออ เหมือนหมาปะลูก ฮะนี่นี่เลยโผล่หน้าหันหน้ามาละ <laughs> เฮ้ยมีฟันเหมือนมีหมาฟันเหยินเลยเห็นปะ
<laughs>
มันละมันหัก
ฟันหักด้วย
คิดว่าสีปาก
แล้วสรุปมันคือสีฟันมันปะ
มันแยกเขี้ยวให้ดูอยู่อะ ไป
<laughs> มามันจะถ่ายไอ้หน้าหมาอยู่
ไปดูต้นนู้น เฮ้ยแต่ทำไมตัวใหญ่จังอะปลาตัวเป้าตัวเนี้ย
มันหล่อ
เออ
มันหล่อ
เนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
มันแก่
มันแก่
เออนะ
จระเข้สตาร์ฟ
อืม
รู้สึกคนรู้เสื้อค่ะ
บอกไหม
นี่เขากำลังไอ้นี่อยู่นะ มีการแสดงอยู่มาทางซ้ายลูก เขาบอกรอบบ่ายมันมีรอบที่หนึ่งตอน เที่ยงเนี่ยพ่อมีรอบที่หนึ่งตอนเที่ยงแล้วก็รอบถึงบ่ายโมงแล้วรอบสองบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง เออตอนนี้ยังมีอยู่ปะ ไปดูดีกว่า
ดูสิ
ตอนตอนนี้กำลังมีนักประดาน้ำให้อาหารอยู่นะคะ คือน้องๆกำลังลุมอยู่ทางโน้น
ปลาฉลาม ปลาลงปลาฉลาม
อ๋อ อันนี้เป็นผู้หญิงนะ เมื่อกี้เป็นผู้ชายใช่ไหม
คนเดียวกัน
อ๋อเหรอ
เขาน่าจะไปเอาอาหารมา ปลามันลุ้มอ่ะมองไม่เห็นคนแล้วอ่ะ
แล้วนายยืนตรงไหนก่อนแม่ใส่
เออหันหน้ามาลูก
เขาเดินตาตอด
ทำนะ
อืม
<laughs> ในนาทำตามกันเออ
เอาไว้น้อง
เดี๋ยวจะพาไปดูจระเข้กันนะครับ
อันนี้ข้อห้าม เขาจะมีการแสดงอีกตอนบ่ายสามอ่ะ แต่เราคงอยู่ไม่ถึงแหละ
อืม
คงนอนน่ะ
มันน่าจะพักผ่อนกันอยู่อ่ะ บ่ายอยู่แล้วอ่ะ
สรุปที่เรามาวันนี้คือพักผ่อนทั้งสวนสัตว์เลย
ใช่ เสือก็หลับ
เสือก็หลับจระเข้ก็นอน
เออ
เหลือแต่ปลา อุ้ยนั่นมีไอ้ยักษ์ด้วยในน้ำนะเห็นปะ
เออ
เนอะ เนอะไอ้ยักษ์น่ะมุดอยู่ใต้น่ะ
ไป อันนั้นมันรออ้าปากให้ในหน้าเข้าไปในปากมันอยู่นะ
นี่นี่นี่ อ่ะ อันนี้มองใกล้ๆ อุ้ยไอ้นั่นไอ้อ้วน
เฮ้ยมันอ้วนจังอ่ะ
เออ ไม่ใช่ตัวนั้นน่ะทำไมมันอ้วนจัง เห็นไอ้อ้วนไหมถ่ายอ้วนหน่อย
เออมันอ้วนเกินไปป่ะน่ะ
อ้วนน่ารักมากเลย
เดี๋ยวซูมเข้าไปดูก่อน
ตายิ้มนั่นน่ะ
<laughs> หลับตายิ้มด้วย
ตัวอ้วนบักเลย
อืม นู้นฝั่งตรงนู้นเห็นปะที่เขาเขียนไว้เป็นห้องวางไข่ มีห้องวางไข่ วี ไอ พี ด้วยอะ อันในนี้มันเป็นจระเข้น้ำจืดทั้งหมดเนาะ
น้ำเค็ม
เพราะว่าเขาบอกว่าจระเข้น้ำเค็มตัวมันจะใหญ่กว่านี้
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
นี่อยู่ในน้ำอ่ะแม่
อืม นี่นี่นี่กำลังว่ายน้ำอยู่ หูตัวใหญ่จังเลย
ตัวอ้วนจัดเลยอ่ะ
นี่ มีตะโขงตะเข้น้ำจระเข้น้ำจืดแล้วก็จระเข้น้ำเค็ม วันนี้เราก็พามาชมที่บึงฉวากนะคะ บึงอาจจะเว้นไปบางจุดเนาะ เพราะว่าระยะทางมันไกลกันบ้าง บางจุดก็คือเราต้องจากอีกจุดนึงไปอีกจุดหนึ่งก็ต้องใช้รถในการเดินทาง ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้อยหน่าพาเที่ยวให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะไปที่ไหนต่อไปนั้นก็ฝากติดตามฝากชมกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ